ย่านของเจิ้งสุย ฉี่หยาน คุณยังไม่ได้บอกฉันว่าฉันควรทำอะไรเลย
นั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจของเธอมาตลอดจนถึงตอนนี้งั้นเหรอเนี่ย นี่เธอ ลืมสิ่งแรกที่เธอจำเป็นต้องทำใช่ไหม
เขาน่ะ กำลังมองมือของฉันอยู่เหรอ เขาคาดหวังให้ฉันทำอะไรกับมันกัน หรือว่าเขากำลังรออยู่ เพื่อกอดเหรอ กอดก่อนที่จะจากไปเนี่ยนะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม มันรู้สึกดีแปลกๆจังเลย
อยากจะลองเดาอีกครั้งไหมล่ะ
แค่นั้นไม่ใช่เหรอ ฉันจำได้ว่ามันเป็นคืนที่มีฝนตก และอากาศก็เย็นสบายแบบนี้ เมื่อเราพบกันครั้งแรกที่ Warner Estate จู่ๆฉันก็คิดได้ว่ามันเป็นคืนที่เหมือนกันเลย ที่ฉันปฏิเสธคนที่จะไปส่งที่บ้านของฉันน่ะ แฟนของฉันจะมาที่นี่เร็วๆนี้ เพื่อมารับฉันนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้ การพูดถึงแฟนเก่าถือเป็นเรื่องต้องห้าม
เฉย ใครบอกเธอว่านั่นเป็นครั้งแรกที่เราพบกัน
นั่นไม่ใช่ครั้งแรกเหรอ ในกรณีนั้นก็หมายความว่าเราเจอกันมาก่อน แต่ว่าฉันย้ายไปอยู่ที่เมืองเจียงเพื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เราคงไม่มีวันได้เจอกันมาก่อนหน้านี้แน่ นอกจากนี้ผู้ชายอย่างฉีหยานน่ะไม่มีทางซะหรอกนะที่จะลืมการพบกับเขาเป็นครั้งแรกน่ะ ถ้าฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้ฉันคงนอนไม่หลับแน่ๆ ฉันต้องหาให้เจอว่ามันคืออะไร ฉันลบเขาแล้ว เสี่ยวเย่เมื่อเธอตื่นแล้วช่วยส่งข้อมูลเพื่อติดต่อลุงของเธอให้หน่อยได้ไหม ตื่นแล้วเหรอ ดีจังเลยนะ รุ่นพี่ไม่ได้มีวีแชทกับเขาแล้วเหรอ เออ ฉันลบเขาไปโดยไม่ได้ตั้งใจน่ะรุ่นพี่สุอี้เจียคงจะเมาหนักแน่ๆเลยนะคะ ถึงได้ลบ contact โดยไม่ได้ตั้งใจน่ะ ไม่ต้องยืนยันอะไรทั้งนั้น ฉันเพิ่มเขากลับมาเรียบร้อย ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สังเกตเห็นนะ นั่นเป็นการพนันครั้งใหญ่
ตอนนี้ว่างไหม
เขาส่งข้อความกลับมาทันทีเลย ไม่เชิงหรอก ฉันมีเรื่องสำคัญมากที่อยู่ในใจอยากจะถามนะ
ว่ามา
สเปคของคุณเป็นแบบไหนเหรอ ฉันมั่นใจว่าฉี่จะต้องชอบฉัน อย่างน้อยก็นิดหน่อย ไม่งั้นเขาคงไม่ชอบฉัน
เงียบ เหมาะสม จริงจัง
เจิ้งสู่อี้นักข่าวชั้นนำของไฟแนนซ์วิกลี่ขึ้นชื่อในความเงียบขรึมและเป็นมืออาชีพ และมีสไตล์การเขียนที่จริงจังและตรงไปตรงมา ฉันคิดว่าฉันคือผู้หญิงในอุดมคติของคุณนะ
โอ้ จริงเหรอ
คำตอบกวนๆนั้นมันอะไรกัน เคเลนมุก เจโจ และสเตฟานีซัน แต่ว่าฉันอยากคุยเกี่ยวกับวันของเรามากกว่า คุณชอบน้ำไหม
พอประมาณ
เยี่ยมเลย คุณชอบฉันไปแล้ว 70% คุณเล่นไวโอลินหรือเปล่า
ไม่นะ
แล้วทำไมคุณถึงมาหลอกหัวใจของฉันล่ะ โอ้พระเจ้า คุณรู้สึกถึงแผ่นดินไหวเมื่อกี้ไหม มันไม่ใช่แผ่นดินไหวหรอกนะ มันคือหัวใจของฉันที่คิดถึงคุณน่ะ
หยุดเล่นนะ
ฉันคิดว่าคุณเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว แต่มีข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆ คุณขาดฉัน
และคุณก็ขาดสมองด้วย
หยุดมันหยุดส่งมันไปซะ ถ้าส่งมันอีกครั้งแล้วคุณจะได้เห็นพาดหัวข่าวพรุ่งนี้ว่าหญิงสาวสวยคนหนึ่งเสียชีวิตจากการกระโดดตึก เลิกซัก
เธอไม่อยากลองดูบ้างเหรอว่าเธอเป็นคนเงียบและจริงจังแค่ไหน
ใช่แล้วตอนนี้สาวสวยเงียบๆและเรียบร้อย จริงจังคนนี้กำลังชวนคุณไปดูหนัง คุณสามารถที่จะเลือกเห็นด้วย A เห็นด้วย B เห็นด้วยเช่นกัน
ซี
C ฉันจะเมินคุณแล้วไปนอนซะ
สุย
อะไรเหรอ
ฉันจะไปเจอเธอวันเสาร์นี้เนาะ
ถ้างั้นแล้วเจอกันนะ